ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็เดือนเมษายนนี่ร้อนจัดปีนี้แล้งจัดจริงๆนะครับ
แล้งมากเลยค่ะ
มะละกอนี่ช่วงนี้เริ่ม
เหี่ยว
เหี่ยวแห้งขาดน้ำนะครับ
ขาดน้ำค่ะ
ตอนนี้ถ้าเห็นต้นมะละกอเริ่มเหี่ยวแห้งขาดน้ำนี่ต้องไปดูแลด่วนเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ย โอ้จะเสียหายมากนะครับ มันจะ
ผลอ่อนก็จะร่วง
ผล
ดอกก็จะไม่ค่อยติดค่ะ
นะฮะ จะหมดเลยนะครับเพราะว่ามะละกอเป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ
ค่ะนะคะ แล้วก็ราคาถ้าสำหรับกรณีของผู้ปลูกหรือเกษตรกรนะคะ
ครับ
เป็นไม้ผลตัวหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนต่อพื้นที่เนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ
อายุของการเก็บเกี่ยวแม้ว่าจะสั้นคือประมาณ 2 ปี แต่เราสามารถเก็บได้ตั้งแต่อายุต้นหลังจากที่เขางอกเนี่ยหรือย้ายกล้าเนี่ยเพียงแค่
อืม อืม
8 เดือน
อืม
เราก็จะมีรายได้จากไม้ผลตัวนี้แล้วค่ะนะคะ
ครับ ตัวมะละกอยังเป็นพืชที่ ทำรายได้ที่ดีนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ปลูกง่ายนะครับ
ปลูกง่ายค่ะ
แล้วก็ให้ผลผลิตดีให้รายได้ที่สูงนะครับ
ค่ะ
แต่ก็อย่างนั้นแหละครับเทคนิคในการดูแลมะละกอนี่ค่อนข้างจะเยอะนิดหน่อยนะครับ
มีรายละเอียดเล็กน้อยนะคะและที่สำคัญ
ครับ ท่านอาจารย์ไพวันก็จะมาเล่าให้ฟังตลอดนะครับในเรื่องของมะละกอเป็นห่วงตลอดจะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกร
ค่ะ ที่สำคัญเรากลัวมากเลยในกรณีที่เป็นนักโรคพืชเนี่ยนะคะก็คือโรคที่เกิดจากไวรัสนะคะ
ครับ ยังไม่หมดครับยังเต็มไปหมดถ้าไปเจอ
ค่ะ
ต้นมะละกอที่หงิกหงิกงองอเนี่ยนะครับ
ใบหงิกเหลืองนะคะหรือเป็นวงแหวนนะคะ
นะฮะเป็นวงแหวนมานี่ก็เรียกโรคใบด่างวงแหวนนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ทำรักษาที่ดีที่สุดสำหรับใบด่างวงแหวนคือตัดทิ้งครับ อย่าไปเก็บไว้ไม่งั้นโรคไวรัสมันจะระบาดไปเรื่อยๆ
ค่ะโรคนี้เขามีแมลงพาหะนะคะ
นะอย่าเก็บเลยนะครับ ครับ
แมลงพาหะนั้นเป็นเพลี้ยอ่อน
ครับ
เขาจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นที่เป็นโรคต้นที่ 1แล้วก็ไปแพร่กระจายได้อีกหลายต้นเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
สิ่งแรกเลยก็คือต้องระวัง
ครับ
เรื่องของต้นที่เป็นโรคเราสามารถสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะก็ให้ถอนซะแล้วก็จะปลูกซ่อมก็ปลูกนะคะแต่ขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการแพร่ระบาดโรคโดยแมลงพาหะคือตัวเพลี้ยอ่อนด้วยค่ะ
ครับ ครับ โดยเฉพาะตอนนี้หน้าร้อนนะฮะ
ค่ะ
หน้าร้อนกับเพลี้ยนี่คู่กันเลย
คู่กันค่ะ
นะครับพอร้อนมาเนี่ยเริ่มร้อนมานี่เพลี้ยมาเลยนะครับ
เพลี้ยหอยก็เยอะเพลี้ยแป้งก็เยอะค่ะ
เพลี้ยหอยเพลี้ยแป้ง นะครับมาเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเจอเพลี้ยนี่ต้องรีบกำจัดเพลี้ยโดยเร่งด่วนเลยนะครับไป
แต่ก็เป็นพืชน่าสนใจนะคะสำหรับ
ครับ
เกษตรกร
ครับ
เพราะว่าสามารถเป็นพืชพี่เลี้ยง
อืม
ด้วยความที่เขาให้ผลผลิตได้เร็ว
อืม
เราก็สามารถที่จะปลูกอาจจะเป็นมะละกอก็ดีกล้วยก็ดีนะคะเป็นปลูกพืชปลูกแซมไปก่อน
ปลูกแซม ครับก่อน
ในระหว่างที่เรารอไม้หลัก
ไม้หลักยังไม่โตครับ
เจริญเติบโตแล้วหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะละกอก็ดีกล้วยก็ดีนะคะราคาต่อผลราคาต่อกิโลราคาต่อหวี
อืม อืม
สูงนะคะ
ใช้ได้เลยครับ
สูงทีเดียวแล้วก็ทำรายได้ให้กับผู้ปลูกเนี่ยค่อนข้างดีค่ะ
ครับ ก็ดูแลให้ดีนะครับช่วงนี้เพลี้ยกับอากาศร้อนมาแน่นอนเพลี้ยไฟไรแดงนะฮะมาแน่นอนนะครับ
ค่ะ นะคะมีอีกโรคหนึ่งก็คือใบจุดเหลือง
ครับ
แล้วก็โรคประจำตัวของมะละกอก็คือโรคแอนแทรคโนสโรครา
โรคราแอนแทรคโนสนะครับ
ที่เขาทำลายที่ผล
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ไปดูในสวน
นะคะ
มะละกอสักนิดหนึ่งนะครับถ้าพบโรคดังกล่าวนี้รีบกำจัดโดยด่วนนะครับแล้วก็ให้น้ำดูแลให้ดีนะครับ
ค่ะ เขาต้องการน้ำเยอะค่ะมะละกอ
ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับมะละกอก็ต้องให้ปุ๋ยเคมีตามไปด้วยนะครับช่วงนี้ต้องเติมนิดหน่อย
นะคะ ด้วยค่ะเขา กินปุ๋ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคะ ตัวปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเองต้นมะละกอก็ต้องการเยอะ
ครับ
ขณะเดียวกันอย่าลืมเรื่องของปุ๋ยเคมีต้องให้สลับบ้าง
อือฮึ อือฮึ
โดยปกติแล้วเรามักจะมีคำหนึ่งเพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นจำได้ง่ายๆ
ครับ
คือให้ปุ๋ยทุกวันหวยออก คือประมาณ15วันครั้ง
15วันครั้ง
ค่ะนะคะข้อสำคัญสำหรับผู้บริโภค
ครับ
ตัวมะละกอเองเนื้อเขาเนี่ยจะออกไปเป็นทางสีแดง
ครับ
นะคะซึ่งตัวสารสีแดงในเนื้อมะละกอ
อือฮึ
ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นสารจุดเริ่มต้นของวิตามินหลายชนิด
อือฮึ
นะคะแล้วข้อสำคัญก็คือหากร่างกายเราขาดวิตามิน
ครับ
ภูมิต้านทานของโรคจะต่ำลงค่ะ
ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ไวรัสโควิดระบาดนะครับ
นะคะ
นอกจากว่าไวรัสโควิดเนี่ยไม่มียารักษาแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเอง
ค่ะ
การสร้างภูมิต้านทานเนี่ยนะครับไม่มีอะไรดีเท่ากับวิตามิน
ใช่ค่ะ
ไม่เพียงแต่ตัววิตามินซีนะครับที่เป็นตัววิตามินหลักในการกำจัดไวรัสเนี่ย มันต้องมีวิตามินเป็นที่องค์ประกอบไปด้วยนะครับอีกหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น B C D E ซิงค์อะไรเงี้ยเยอะหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผลไม้ทุกชนิดเนี่ยเลือกทานกระจายกระจายกันไปช่วงนี้ผลไม้เมืองไทย
อีกหลายชนิดเลยค่ะ นะคะ ค่ะ เยอะมาก
ถือว่าเยอะมากครับเป็นโอกาสดีของคนไทยที่สร้างภูมิให้กับตนเองใครที่
ค่ะ
ทานผลไม้น้อยเกินไปนะในช่วงฤดูกาลที่มีการระบาดของไวรัสเนี่ยนะครับต้องทานผลไม้ให้มากขึ้น
ค่ะไม่งั้นร่างกายนั้นจะไม่ค่อยมีภูมิในการต้านทานโรค
นะครับ ครับ ใครไปทานพวกอาหารชอบทานแป้งเยอะๆเนี่ยต้องเลี่ยงแหละครับนะต้องเลี่ยง
นะคะ ค่ะ หันกลับมาทานผักและผลไม้ให้มากขึ้นนะคะ
ใช่ การต้านทานไวรัสไม่มีอะไรดีเท่าการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเอง
ต้านทาน ค่ะ
นะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงการมีวิตามินนะฮะให้เพียงพอเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอันนี้เป็นโอกาสและโชคดีที่สุดของประเทศไทยนะครับอย่าปล่อยโอกาสที่ดีที่อยู่ในบ้านเราใกล้มือเราให้หายไปโดยที่เราไม่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นแหล่งวิตามิน เป็นแหล่งวิตามินตามธรรมชาติที่ราคาถูกนะคะนะคะ
เยอะมากครับ ครับ ก็ดูแลนะครับมีเพี้ยก็กำจัดเพลี้ยนะครับมีโรคราช่วงนี้มาครับโรคราไอเทคโนสมานะครับแล้วก็
ใช่ค่ะใบจุดเหลืองมีบ้าง
พวกใบจุดเหลืองมีบ้างไรแดงมีบ้างนะครับไปดูถ้าพบก็รีบกำจัดด่วน
ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญในหน้าร้อนนี้ก็คือหนามค่ะ <chuckles> นะคะ
นะครับ น้ำ <laughs> แล้วก็ปุ๋ยเคมีทุก15วัน15 15 15ทุก15วันเพิ่มเติมให้หน่อยท่านก็จะได้ผลผลิตที่น่าชื่นใจนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ สู้ๆด้วยกันค่ะ
ครับ